ครับ ความคิดนี้ก็นำมาใช้ในอเมริกากลางในกรุง Mexico ซิตี้ประเทศ Mexico ครับ ซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อ สอง ปีก่อน แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมาก จนกระทั่งถึงขั้นมีช่วงที่ต้องปิดรับสมาชิกใหม่ เพราะว่ามีจักรยานไม่พอให้บริการครับ แต่การที่จะทำให้โครงการแบบนี้ได้นะครับ สภาพถนนก็จะต้องเอื้ออำนวยกับการใช้จักรยาน ซึ่งในกรุง Mexico ซิตี้เป็นพื้นที่ราบ และมีการกำหนดเลนสำหรับจักรยานโดยเฉพาะ นั่นก็ทำให้มีคนหันมาใช้จักรยานในการเดินทางกันมากขึ้น เพราะนอกจากจะเป็นยานพาหนะที่ปลอดภัยแล้วนะครับ การปั่นจักรยานก็ยังเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยครับ เจ้าหน้าที่กรุง Mexico ซิตี้วางแผนที่จะขยายโครงการจักรยานสาธารณะ หรือที่เรียกว่า เอ็กโคบิกิ เพื่อต่อสู้กับมลภาวะและสนับสนุนการออกกำลัง เฟสแรกของโครงการเริ่มเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยจักรยาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คัน และสถานีจักรยานอัตโนมัติ แปดสิบห้า แห่ง ติดตั้งทั่วกรุง Mexico ซิตี้ ในปลายปีนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าจะมีสถานีบริการจักรยานเพิ่มเป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า แห่ง พร้อมกับมีจักรยานให้บริการ สี่พัน คัน ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้ เจ็ดหมื่นสามพัน คน สามารถเดินทางได้ประมาณ สามหมื่น เที่ยวในแต่ละวัน โครงการดังกล่าวได้รับความนิยมมาก จนทำให้ต้องหยุดรับสมาชิกใหม่ชั่วคราว เนื่องจากมีจักรยานไม่เพียงพอ ปัจจุบันมีผู้สมัครใช้บริการประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน คน ซาวาดอร์ กิวเนว่าพนักงานบริษัทที่ใช้บริการจักรยานไปทำงานทุกวันบอกว่า มันทำให้เขาได้ออกกำลังกายซึ่งปกติไม่ค่อยได้ทำ
Indiscutiblemente que el hecho de poder ya venir en la bicicleta, observar un poco
ซาวาดอร์บอกว่าการที่เราสามารถขี่จักรยาน
el aspecto urbano y además el hecho de poder hacer el ejercicio, llega uno
และได้ชมเมือง รวมถึงได้ออก กำลังนิดหน่อย ทำให้เราไปถึงที่ทำงานโดยเครียดน้อยลง
un poco más despejado a la oficina sin tener la situación de estar pensando
ไม่คิดมากถึงเรื่องที่ต้องทำในวันนั้น เขาคิดว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดที่
en todo el quehacer del día.
ทำให้ได้ออกกำลัง ซึ่งปกติไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่
Creo que esta ha sido la mejor oportunidad para muchos de lograr hacer ejercicio cuando no tenemos mucha la oportunidad de hacerlo.
ผู้สมัครเข้าโครงการหน้าใหม่ต้องจ่ายค่าสมาชิกปีละ เก้าร้อย บาท ซึ่งจะสามารถยืมจักรยานปั่นไปไหนก็ได้ในเวลาครึ่งชั่วโมง ซึ่งมีให้บริการวันละ สิบเจ็ด ชั่วโมงครึ่ง หลังจากนั้นก็จะได้เวลาพิเศษเพิ่มอีก สี่สิบห้า นาที ก่อนที่จะต้องจ่ายเงินเพิ่มเล็กน้อยเมื่อใช้เกินเวลา มาธาเดลกาโด เลขาธิการด้านสิ่งแวดล้อมของเมืองบอกว่า การจราจรที่ติดขัดในกรุง Mexico ซิตี้ทำให้การนำจักรยานมาใช้เป็นวิธีที่เหมาะสม
La Ciudad de México es una ciudad que apostó por tener una movilidad en bicicleta
มาธาบอ กว่ากรุง
debido al enorme tráfico vehicular que tenemos
Mexico ซิตี้สนับสนุนการใช้จักรยานเนื่องจากมีการจราจรที่
eh, y también porque es una ciudad que tiene aptitudes para poder tener este tipo de movilidad.
หนาแน่น นอกจากนั้นยังมี สภาพที่เหมาะกับจักรยานเพราะอากาศดี เป็นพื้นที่ราบ
Es una ciudad que tiene un buen clima, que tiene zonas planas
และมี ประชาชน ที่มีวัฒนธรรมในการใช้จักรยานมา ตั้งแต่เล็ก
eh, y que tiene una población que además eh,
ถึงแม้คนใช้จะลดลงเพราะมีรถยนต์เพิ่ม ขึ้นก็ตาม
tiene una cultura, pues desde la infancia, ¿no?, de uso de bicis, aunque ha ido disminuyendo el uso por esta invasión que tenemos de los automóviles.
วิธีการยืมจักรยานก็ง่ายๆ สมาชิกเพียงรูดบัตรสมาชิกที่สถานี ซึ่งจะบอกให้ไปที่จักรยานคันไหน โครงการส่วนขยายจะเพิ่มสถานีให้บริการในพื้นที่ใหม่ๆ รวมถึงศูนย์กลางประวัติศาสตร์ของเมือง ย่านที่อยู่คนรวยและย่านที่ทันสมัย มาริเซล่า คามาเรนาเป็นคนหนึ่งที่ใช้จักรยานเพื่อเดินทางไปย่านคอนเดซ่าที่ทันสมัยเพื่อไปหาลูกค้า โดยเธอบอกว่าจักรยานเป็นตัวเลือกในการเดินทางนอกจากการขับรถและการขนส่งมวลชน
Es muy económico, realmente ofrece muchos beneficios, siempre está disponible.
มาริเลซาบอกว่ามันประหยัดมากและมีประโยชน์หลาย อย่าง
Realmente la gente tiene la seguridad, sobre todo en esta avenida que es muy vigilada, de que no le va a pasar nada.
มีจักรยานให้ใช้อยู่ เสมอปลอดภัย มีการ รักษาที่ดี มี ช่องทางวิ่งเฉพาะสำหรับจักรยาน
Eh, hay carriles confinados en donde uno puede estar sin necesidad de estar conviviendo con los automóviles directamente.
ซึ่งไม่ต้องไปแย่งกับรถยนต์ ในวันอาทิตย์ ซาโลมอน เชอร์โตลิฟสกี้ รัฐมนตรีสาธารณสุข ได้ร่วมในพิธีเปิดโครงการรณรงค์การใช้จักรยานแห่งชาติ ซึ่งเป็นโครงการที่จะกระตุ้นให้คนหันมาใช้จักรยานเพื่อต่อสู้กับโรคอ้วน ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญของ Mexico ทุกๆวันอาทิตย์ ถนนสายธุรกิจและช้อปปิ้งที่สำคัญ จะปิดการจราจรเพื่อให้คนสามารถปั่นจักรยาน เดิน วิ่ง หรือว่าเล่นสเก็ตบนถนนได้